สาวจีนโผล่เข้ากอดพี่เจ้าหน้าที่อุทยานผาแต้มทั้งน้ำตา ย้ำวันนี้กลับมาเพื่อขอบคุณที่ช่วยชีวิตไว้เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว
Y WORLD
เป็นอีกเรื่องราวสุดประทับใจค่ะ เมื่อเพจประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเผยแพร่เหตุการณ์ที่สาวจีนกลับมาขอบคุณเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติผาแต้ม หลังเคยช่วยชีวิตจากเหตุตกหน้าผา โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ นางหวังหนานนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ จากอุบัติเหตุพลัดตกหน้าผาภายในอุทยานแห่งชาติผาแต้มเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ได้เดินทางกลับมายังอุทยานแห่งชาติผาแต้ม เพื่อแสดงความขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ให้การช่วยเหลือจากเหตุการณ์พลัดตกหน้าผาอเล็กซานเดอร์มหาราช ใกล้จุดชมวิวผาแต้มเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้ค่ะขอย้อนความกันเล็กน้อย โดยในวันดังกล่าวนะคะ เจ้าหน้าที่ชุดกู้ภัยประจำอุทยานแห่งชาติผาแต้มประกอบไปด้วยนายไพโรจน์ผิวอ่อน ลูกจ้างประจำ นายสกุลไทยจันสุข พนักงานราชการ นายสรวิทย์มิ่งแมน พนักงานราชการ และนายสถาพรพิมา พนักงานราชการ ได้ช่วยเหลือและขนย้ายผู้บาดเจ็บส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลโขงเจียมจนอาการปลอดภัย ต่อมาจากการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าสามีเป็นผู้ผลักเธอให้ตกจากหน้าผา ซึ่งขณะนี้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในครั้งนี้นะคะ นางหวังหนานกลับมาที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มอีกครั้ง และเข้าพบเจ้าหน้าที่อุทยานผาแต้มก่อนโผล่เข้ากอดด้วยความดีใจ พร้อมกล่าวชื่นชม และประทับใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ และได้มอบของเพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ได้ช่วยชีวิตเธอไว้ได้อย่างปลอดภัยค่ะสำหรับการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจากเหตุการณ์นี้ได้สะท้อนและตอกย้ำถึงมาตรการที่ยอดเยี่ยมของกรมอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ซึ่งมีการเตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัย และการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ให้มีความพร้อม เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวในอุทยานมั่นใจในความปลอดภัยอยู่เสมอ ก็ต้องยอมรับนะคะว่าการกลับมาของคุณหวังหนานในหนนี้ ก็ยิ่งช่วยตอกย้ำภาพลักษณ์ดีๆของไทย พร้อมๆไปกับเพิ่มแรงใจให้แก่เจ้าหน้าที่ของไทยทุกท่าน ได้มุ่งมั่นในการดูแลนักท่องเที่ยวให้มีความสุข เที่ยวได้สนุกบนความปลอดภัยที่หายห่วงกันเลยทีเดียวค่ะ
Y WORLD.